สวัสดีตอนเช้าๆ ครับผม สวัสดีเอฟซีทุกท่านครับ พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับผม ปูด พรีเซนเตอร์เฮาไปก่อนแล้ว เอา มื้อนี้ก็พาพี่น้องมาดักปลาไหลครับ มาลองเหยื่อโครงไก่ครับผม เขาคือว่าเขาดีแหละ อันนี้ก็สระอีสานเขียวครับผม ช่องเฮามาดูหลาย เอาชื่อช่องสระนี่นะครับ เกิดมาก็เห็นน้ำส่ำนี้โลดพี่น้อง บ่แห้งจักเทื่อ มื้อนี้ก็ซัดไป 15 หลังครับผม เหยื่อโครงไก่ล้วนๆ ครับ ใส่หลังละตอนสองตอนครับ มันเป็นไดบุพี่น้อง ยังบ่บุปลาไหลเฮาก็ได้ ไปใส่สองฝั่งครับ ฝั่งนี้น้ำลึก ฝั่งนี้น้ำตื้นครับ ตุ่มเฮายังบ่บุ ใส่ไปตื้นๆ กูดูกี่ดีอยู่ เอาไปลุ้นกันเบิ่งครับผม บ่หลายยายห้าง เดี๋ยวไปหลังพุ่นก่อนเลยครับ น้ำตื้นครับผม ปลาข่อแล่นหลายๆ อยากมาใส่เบ็ดอยู่หรอกครับ บ่มีเวลา เอา พายสู่แสงอาทิตย์ครับ พุ่นละ พายุอยู่พุ่นละ ฟ้าแหล่ๆ พุ่น ตกก็ โอ้ย แจกจอกเดียวเบิด ยังแล้งอยู่ครับบ้านผม เบิ่งน้ำในหนองเลยครับนี่ ปกติหม่องย่างอยู่นี่มันนี่เพียงหน้าเอิกเพียงคอแล้วครับ จังทุกปี โอ้ พรีเซนเตอร์เฮา <laughs> มาลุ้นนำแนวว่าซั่นว่า เอาไปลุ้นกันเบิ่งครับ หม่องลึกกับหม่องตื้น งูหยัง นี่ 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 นี่แหละครับ ตัวกินปลาไหล ฮู้จักบ่ มันดับแนวย้อนนั่น ตัวห่านี่แหละ
จักหัวจักหางทางใดติ
กินปลาไหลอมไปเลย แต่พอปลาไหลมันสูญพันธุ์ตัว ครั้งแรกแหกมัน นี่เด้หมายเฮา ใส่ไว้ลึกเติบเลยครับ อย่ามันเสีย ไปเบิ่ง เหยื่อโครงไก่ ยังบ่บุปลาไหลก็ได้ เริ่มสิดับแนวแล้วครับ น้ำสระก็ไปบ่ได้ มัน ทางมันเละครับ นี่ใส่ไว้ตั้งไว้ข้างโค้งเลยพี่น้อง คือบ่ เวลา มิดจัด เอา ถือว่าบ่ผ่านครับ ไปซะโครงไก่เฮา ไปต่อไปครับผม
หลักหัวเด้อ
หลังที่สองครับผม ถืกบ่ถืกก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้อง แต่มันนี่เป็นนำเหยื่อคือเป็นนำหยังล่ะครับ ใส่บุ บ้องใส่ก็ได้ เอา เดี๋ยวหาก่อนครับ โอ้โห หักงาไม้ไว้อยู่ เดี๋ยวไม้นี่ เดี๋ยวสิลองเหยื่อไส้เดือนมาใส่บ้างครับ ถ้าเหยื่อโครงไก่บ่ถืกนะ เงียบปิดคือเก่าเลยพี่น้อง นี่เนาะครับเนาะ โครงไก่ ถิ่มรถนั่น คุ้มค่าบ่ไก่ โครงหนึ่ง อ๋อ เดี๋ยวจะมาลองเหยื่อไส้เดือนมั้งครับ หม่องเก่านี่ละ หม่องบ่ถืกนี่ละ เหยื่อหมาน เหยื่อมาตรฐานเฮา ในบ้านผมบ่มักโครงไก่แล้วอะ ไปต่อไปครับผม เอา เบิ่งฝั่งน้ำลึกมั้งครับ ใส่คูเลยซ้ำเบ็ดแล้วบัดนี้ จะได้ขวาได้แข็งนำเขาวะนี่ เหยื่อนี่ ตึง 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 เอา เอา อันเดียวพี่น้อง คือแล้ว เอา เอา สรุปแล้วอยู่ฝั่งน้ำลึก แต้มหนึ่งครับ เทอันนี้ถิ่มนะ เทโครงไก่ถิ่มนะ เอา เบิ่งฝั่งนี้ครับ ปลาไหลก็เริ่มสูญพันธุ์แล้วล่ะพี่น้อง โอ้ย เห็นบ่ ตัวปลาไหล เอาไปเลี้ยงครับ เอาไปเลี้ยง เอา ตุ่มไม้ 10 หลังเด้อครับมื้อนี้ โอ้ คู่นี้หมานครับ
เดี๋ยว
เทถิ่มรถ สู้สีขี้เดือนบ่ได้ดอกผมว่านะ ไป ต่อไปครับผม ใส่บุก แมบ อันนี้น้ำลึกครับ นี่ไงตัวในเปียง เบาวิว เงียบปิด เอา เดี๋ยวบ่เสีย นี่เนาะ โครงไก่ มันสู้ขี้เดือนบ่ได้หรอกครับ เว้าซื่อซะ หม่องหลายอีหลีบ่แล้วยังเขาขึ้นบ้าน ได้ล่ะ หลังนี่ว่านกับปิงใหญ่กัดหลังมือ ถึง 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 เงียบปิด คุ้มค่าโครงไก่บ่เนาะบาดนี้ เป็นตาได้ค่าโครงไก่คืนบ่พี่น้อง เอา อันนี้ฝั่งน้ำลึกครับผม เอา มีดิ้น มีดิ้น จักตัว อันนี้ตัวหนึ่งครับ โอ้ มีแต่ปลาไหลน้อยแท้
ยามมันจังหมาน
เอ้ย ปิงกัดขาเด้อ เอา พันหลักว่ายามมึงแน่ว่าซั่นว่า
เสียงมันดิ้นอะ โกกาโกกาอยู่ ย่านนี้ปีพี่น้อง
มิดจัด
แต่ไม่เตา
เจ๊เอารถถอดงามถิ่มนะ นี่เตา มันจะบีบแห้งหลายมันบุ่ม ไป ต่อไปครับผม ฟ้ากับห้องก็แบบว่าเห็นว่าพุ่น ฟังแถวเมืองโคราชพุ่นครับ มันบ่ขึ้นฮอดบ้านผมเดียว อยู่สูงหมดครับ อยู่นี่อำเภอปะไทย ตำบลหนองพวงครับผม โคราชครับ แล้ง ผู้ใดแล้งส่ำนี้บ่ บอกมาโลด เบิ่งน้ำในหนองโลดพี่น้อง โอ้ย เบิดคำสิเว้า เก็บไปแกงในเปียง เห็ดมันมาหลายแต่บัดนี้ ออกยังอยู่หนองเห็ด นี่เราเอิ้นเห็ดขี้ควาย ลงมา ย่านกับปิงมา เห็ดตะปูครับผม นั่นละ ที่ซื้อนี่แหละนี่ ไม้ ปุ่น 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 ไป บ่ลงไปดอก บ่หมานมา ปิงจะกัด เห็นปะ บ่ได้พอขัวพี่น้อง 15 หลังเนาะ มันก็ได้สองตัว สามตัว น้อยๆ มิดจัด เนาะ แม่นอยู่เด้อล่ะ โอ้ย บ่ผ่านดอกครับ โครงไก่นี่ หม่องหลายอีหลีพุ้นละว่าจั่งสิถืก เดี๋ยวเอาขี้เดียนกับดินจอมปลวกกับนั่นมาใส่บ้างครับ ไข่ไก่เนาะ ว่ามันสิมีบ่ ฮู้กันไปเลยครับ โอ้ เห็ดตะปูครับผม เต็มเลย เกิดก็เกิดแน่เลย เอาไปเบิ่งหลังนี่ โอ้ย แม่นแนวบ่บุ คุ้มค่าโครงไก่ดอก ใช่ละ อีกตัว เงียบกิ๊บ บ่คือดอก จากหลังแล้ว เหลือสองหลังสุดท้ายครับ โอ้ บ่แม่น <laughs> สองหลังสุดท้ายแล้วครับ ฝั่งนี้ กลับไปฝั่งพุ่นอีกสองหลังครับ สามหลัง ใช่ละ แม่นบ่วะ ว่ามันอยู่ โอ้ พุ่นพุ่น โอ้ย ใส่เองก็ลืมหม่องเลยพี่น้อง เอา ฝนก็ส่งยับมาเรื่อยครับ ที่มาฮอดพี้ก็ส่ำเก่าแหละ ตกซุมื้อฝน ตกบ่มีน้ำ บางตี 4 ก็ตกสองเทื่อพุ้น โอ้ ปลาแล่น ปลาแล่น พุ้นน่ะ ปลาค่อไหม จวดๆ ไปเลยปะ พุ้นน่ะ พุ้น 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 ปลาค่อแล่น ปลาไหลคือบ่มีวะ เอา บ่ได้แหบดอกมื้อนี้ มีส่ำนั้นล่ะ จักปลาไหลเบิด หรือแม่นเป็นนำเหยื่อ เอาเถื่อน เอาไปเบิ่งหลังนี้ครับ หลังนี้น้ำลึกครับผม ลึกบ่ลึก เกือบท่วมพุ้นละ โอ้ย เอาหญ้าใส่ไว้เลย มันไก่มันลอยครับผม มิดจัด บ่ถืกครับผม ไปเหลือสามหลังสุดท้ายครับ เอา ถืกบ่ถืกก็ลงเลยครับคลิปนี้ เที่ยถิ่มเนี่ย ขี้โกอยู่นี่แต่เมื่อวานนี่ ไปสามหลังครับ ทางพุ้น ไปครับผม เหลือสามหลังสุดท้ายครับ เหยื่อนี่ก็คือบ่ผ่านหรอกครับ เดี๋ยวต้องเจอขี้เดียนเฮาพี่น้อง ก็เงียบครับผม บ่ถืกครับ ไปหลังหนึ่งอยู่มุมพุ้นครับผม คิวตุ้มเฮาก็เดือนกุมภาเด้อครับเด้อ ยาวเหยียดครับ เฮ็ดบ่ทันครับผมช่วงนี้ ไปครับ เบิ่งหลังนี้มั้ง อยู่มุมสิคือบ่ มันเป็นนำเหยื่อแหละครับ มันเป็นนำมันหยังดอก เอา ตัวหนึ่งน้อยๆครับ มีแต่ลูกมัน สักตายอยู่ นั่นละ ตามนั้นครับผม ไปหลังสุดท้ายครับ สุดท้ายครับ มิดจัด โอ้ย ไป บอกกันอยู่รถครับผม เอา สรุปแล้วก็ได้จักตัวแล้วพี่น้อง หนึ่ง สอง เอาเลย หาหม่องนั่นกัน เอา สองตัว สาม ลูกมัน สี่ครับผม ลูกเกือน ลูกใหญ่เติบ ลูกกำลังมึน เอาได้สี่ตัวครับ 15 หลัง บ่ผ่านครับ มาเด้อ ทั้งปะไทยทั้ง <laughs> ไปแต่ทางมันท่วมหลาย มาทางมันแล้งๆ แน่ฝนเอ้ย งึดหลาย ปื๊ด ปลาบ่อน สาอีสานเขียวพี่น้อง เบิ่งเบิ่ง ว่ามันแขครับพุ่น
ไปว่ะ
จัก เอา คลิปนี้ขอฝากไว้ก่อนครับ เดี๋ยวขี้เดียนเนี่ยมาตรฐานเฮามาลองมาครับ หม่องเก่านี่แหละ ว่ามันจะเป็นไดครับ ให้มันฮู้กันไปเลยพี่น้อง ว่ามันจะเป็นนำเหยื่อก็เป็นนำ มันบ่มีปลาไหลครับ แต่ว่าตามที่จริงมัน ผมเชื่อว่ามันน่าจะติดหลายอยู่ คันเหยื่อขี้เดียนเด้ ไปผมเจอกันคลิปหน้าครับ ฝากกดไลค์กดติดตามครับผม ช่องอีสานเขียว ตุ้มหมานครับ ว่าจะเปลี่ยนชื่อแล้วพี่น้อง บ่มีเวลาครับ ยากแฮง เอา นี่แหละครับ ใหญ่สุด ไปครับ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ